สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ มีคลิปของแมวสู้กันเราก็จะมองว่าเป็นความน่ารักใช่ไหมคะ แต่เราจะดูยังไงว่าเขาหยอกกัน หรือว่าเขาสู้กัน เราก็เริ่มต้นมาจากการที่เราดูน้องน้ำเงินกับพี่ทองเอก แล้วก็ดูแมวในบ้านแต่ละตัวค่ะ ก็เลยเห็นความแตกต่างตรงนั้น ได้หยิบมาทำคลิปนี้ค่ะ มาสังเกตพฤติกรรมด้วยกันค่ะ กำลังเล่นด้วยกันหยอกกันสนุกมาก แมวทั้งหมดนี้เป็นแมวที่เรารับเลี้ยงมานะคะ ถ้าใครมีแมวในบ้านหลายตัวก็ต้องเจอแน่นอนค่ะ คือถ้าเขาหยอกกันเขาจะไม่ส่งเสียงดัง
นับเงิน
จะไม่คำรามนะคะ
ให้หม่าม้าช่วยไหม มาไม่ห้ามนะเพราะรู้ว่าหนูหยอกกันไม่เจ็บนะ ไม่เป็นไรนะ หยอกกันกับพี่ทองเอกประจำเลย มาไม่ห้ามนะคะ
เขาก็จะผลัดกันรับ ผลัดกันลุกนะคะ บางทีก็
แค่ถ่ายรูปให้พี่ๆเขาด
จะไปอยู่ข้างบนบ้าง
ู
จะไปอยู่ข้างล่างบ้างค่ะ ทองเอกจะเป็นแมวที่ค่อนข้างใจเย็นมาก สังเกตดูนะคะ จะไปจิ้มจิ้มน้อง บางครั้งเล่นกันก็อาจจะ นำไปสู่ การสู้กันจริงๆก็เป็นได้ค่ะ สังเกตดูดีๆนะคะ เริ่มมีเสียงแล้ว มีเสียงจากน้องน้ำเงินแมวดำแล้วค่ะ ลุยกันใหญ่เลย สังเกตดูดีๆนะคะ สังเกตดูนะคะว่าน้องน้ำเงินแมวดำเสียงเขาจะเริ่มดังแล้วค่ะ
เป็นไรอย่านับเงิน
ก็ยังไม่รุนแรงมาก ยังพอรับได้ค่ะ
ภาพมืด
สังเกตดูนะคะว่าเราดูไปจะเริ่มรู้สึกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อ้าว อ้าว
ทองเอก
ทองเอกทำอะไรครับ ถอยหลังมา จู่โจมนี่เอง โอ้ยลูก ทองสร้อยจะพาไปดูพวกเขาสู้กันจริงๆแล้วค่ะ
ตัวเล็กแต่เสียงดัง
ให้สังเกตว่าเสียงก็จะเริ่มดังขึ้น เกรี้ยวกราดขึ้น ส่วนใบหูก็จะหลบไปด้านหลังนะคะ คือกลัวและอาจตั้งสู้ ส่วนพี่ทองเอกก็จะโก่งลำตัวแล้วก็เบี่ยงลำตัวลักษณะขวาง
แยกสัตว์บางทีเขาก็เล่นกันแบบนี้ในบ้าน
แปลว่าเอาจริงพร้อมที่จะสู้กับน้องแล้ว
ว่าเราไม่ค่อยมีภาพให้ดูนะคะ
มีคำเตือนค่ะ ก็คือว่าเราอย่าเอามือของเรา เข้าไปห้ามจับเจ้าเหมียวสองตัวนี้แยกจากกันเด็ดขาด เพราะเราจะได้รับอันตรายค่ะ ไม่มากก็น้อย วิธีแก้ไขก็คือทำเสียงดังๆจากอีกจุดหนึ่งค่ะ
ทำไง
เมื่อเขาตกใจจากเสียงเขาจะแยกกันเองค่ะ แต่ถ้าเห็นแมวที่อื่นนะคะ ให้ใช้น้ำสาดใกล้ๆตัวเขา แล้วเขาจะแยกย้ายกันไปเองค่ะ
และแล้วทะเลาะกันเสร็จแล้วหยอกกันเสร็จแล้วก็มานั่งด้วยกัน ใช่ไหมลูกพี่ทองเอก พี่ทองเอกมานั่งกับน้องใช่ไหม น้ำเงิน แม่น้ำเงินก็มาเบียดพี่ทองเอกเหมือนเดิมแล้วค่ะ นะ
จากพฤติกรรมทั้งหมดที่เห็นมาก็สามารถแยกออกแล้วใช่ไหมคะ ว่าแมวที่เล่นกันเป็นยังไงบ้าง และก็แมวที่เล่นกันไปเรื่อยๆ ทำให้เกิดอารมณ์ฉุนเฉียว
มีความสุขอยู่ทุกๆวันเนาะ
เกิดการต่อสู้กันได้อย่างจริงจัง แต่นี่เป็นแมวในบ้านค่ะที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ ก็เลยไม่รุนแรงมากค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเริ่มรุนแรงแล้ว ต้องเบนความสนใจไปที่อื่นกันค่ะ
คุยหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไงลูก
ค่ะ วันนี้ทองเอกขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ได้มาติดตามชมค่ะ ขอกำลังใจพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วย Subscribe ช่วยแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่สำคัญมากเลยค่ะ ขอขอบคุณแทนน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะ